ชีวิตที่ผ่านมามันก็ลุ่มๆดอนๆอาจารย์มันก็ไม่มีอะไรแบบราบรื่นเหมือน ถนนที่มันเรียบไปด้วยกลีบกุหลาบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันชีวิตคนเรามันเปรียบเหมือนแบบว่าเป็นทริปทริปท่องเที่ยวทริปหนึ่งอะไรแบบนี้อาจารย์
Made My Day วันนี้ดีที่สุด พบกับความน่ารักของซุปเปอร์มัมยอดนักสู้ คุณแม่ลัดดาอารีวงษ์และคุณบุญรอดอารีวงษ์ลูกผู้มีใจไม่ยอมแพ้ ที่เปรียบเรื่องราวในชีวิตของครอบครัวเป็นเหมือนกับการออกเดินทางท่องเที่ยว ที่ระหว่างทางเจอภูเขาลูกเล็กลูกใหญ่ ผ่านพ้นอุปสรรคมากมาย มีทั้งน้ำตา รอยยิ้ม เสียงหัวเราะตลอดทริป จนมาเป็นวันนี้ดีที่สุดของครอบครัวอารีวงษ์
ครูค่ะ
ทำไมคุณแม่ถึงให้คำว่าทริปท่องเที่ยวอะ
คือในการท่องเที่ยวเนี่ย มันเราเราเราไม่ได้วางแผนล่วงหน้าว่าเราต้องไปเจออะไรข้างหน้าแต่ถ้าเราวางแผนไปไว้แล้วเนี่ยในความคิดเราเนี่ย
อืม อืม
ไปจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้เจออย่างที่เราคิด
อื
มันมันมัน มันก็เปลี่ยนไปเลยมันก็ไงคะอาจารย์ไปเจอในป่าในดงจะไปเจอตัวทาก
ม อืม
ซึ่งเราคิดว่าไปเที่ยวครั้งนี้สมมติเราคิดไว้นะคะอุ้ยคงทางแบบว่าเดินสบายในป่าทางราบเรียบแต่ไปเจอจริงๆมันไม่ใช่ก็เหมือนชีวิตคนเรา
อืม
บุญรอดเนี่ย
อืม
พ่อแม่ทุกคนชีวิตคู่แต่งงานมาก็อยากจะมีลูก
อืม
การมีลูกเนี่ยมันก็คาดหวังใช่ไหมอาจารย์ว่า
ค่ะ
ลูกเราต้อง perfect ต้องหล่อต้องสวยต้องเก่งต้องฉลาดแต่บุญรอดนะไม่ใช่แม่ไม่ใช่ยิ่งกว่าศูนย์มันเป็นลบศูนย์ลบยี่สิบลบสามสิบด้วยซ้ำจุดเริ่มต้นชีวิตตั้งแต่ละตั้งแต่บุญรอดคลอดมานี่มันแบบมันมีเรื่องตื่นเต้นให้ตลอดเวลาเลยค่ะบุญรอด
จุดเริ่มต้นทริปเกิดอะไรขึ้นคะคุณแม่
คลอดไม่ครบกำหนดบุญรอดเขาเขาท้องกันเก้าเดือนบุญรอด เอ่อประมาณเจ็ดเดือนนิดๆคลอดก่อนกำหนด
อืม
รีบรีบเอามาดู
รีบออกมาดูรีบไม่รู้จะรีบมาทำไมรีบแล้วรีบไม่เป็นไรค่ะอาจารย์รีบมาไม่เป็นไรตัวเล็กเราโอเคโอเคตัวเล็กได้อยู่
ออกมา
มีสิ่งพิเศษมาด้วย
ค่ะคือ
พกโรคมาด้วยค่ะพกแบบบุญรอดเป็นมะเร็งตับ
อือหือตั้งแต่แรกเกิดเลยเหรอคะ
คือก็ตั้งแต่เป็นตั้งแต่แรกเกิดแต่เราไม่รู้เราไม่ได้เข้าใจทางการแพทย์เขาอ่ะมันมันแต่มันมีอาการตั้งแต่คลอดมาแล้วค่ะไม่ปกติไม่กลับหัวเอาตูดออก
อืม
แล้วตัวแต่ตัวเล็กมันคลอดได้อาจารย์คลอดธรรมชาติได้
อืม อืม
แต่คลอดมาปุ๊บก็ต้องแยกกันเลยแม่ลูกเพราะว่าบุญรอดตัวเล็กขาดน้ำแม่ก็ตกเลือดก็ไปอยู่อีกที่หนึ่งบุญรอดก็ไปอีกที่หนึ่งเลย
อืม อืม อืม
ไปอยู่ในห้องเด็กไปอะไรตามระบบ แล้วก็นั่นแหละค่ะเริ่มขบวนการเลยค่ะ
ทำอะไรบ้างคะ
รักษา ไปนอนห้องแบบห้องเด็กเพราะบุญรอดตัวเล็ก
โอ้โฮ
มันโดบ
นอนตู้อบ
อืม
นอนตู้อบประมาณสามเดือนแล้วก็แบบน้ำหนักพอจะแบบว่า นิดเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็ค่อยกลับบ้าน
อืม อืม อืมๆ
กลับไปบ้านก็บุญรอดก็ไม่ปกติ
อืม
คือตัวเหลืองท้องใส แล้วก็ร้องตลอดเวลาเลยค่ะร้อง
อื ม
ด้วยความที่แม่เป็นแบบชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าร้องเนี่ยสาเหตุอะไรหรอก
ค่ะ
แต่ว่าท้องอะท้องบุญรอดอะค่ะ
โต
โตแล้วก็มีเส้นใสๆ แล้วก็ร้องตัวก็เหลืองแต่ผอมมากบุญรอดตัวเล็กมากน้ำหนักขึ้นแต่ขึ้นนิดเดียวแต่ก็ตัวเล็กอยู่ปรากฏว่า
อืม อืม
คนโบราณเขาก็บอกว่าเวลาลูกร้องตอนเย็นน่ะเหมือนกับว่าปวดเด็กปวดท้อง
อืม
เอาลูกมะกรูดค่ะน้ำมะกรูดกับปูนค่ะปูนที่กินหมากอาจารย์มาผสมกันแล้วก็ไปทาท้องเด็กจะได้แบบท้องร้อนแล้วจะได้ไม่ปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำอยู่ จนวันหนึ่งโอ้โหไม่ไหวแล้วร้องมันไม่ใช่แล้วล่ะ
อืม
ก็เลยพอไปหาหมอ
อืม
หาหมอที่คลินิก
ค่ะ
เริ่มต้นกับหาคลินิกค่ะพอดีคลินิกตรงนั้นน่ะ คุณหมอคนนี้เขาเป็นอาจารย์ใหญ่อยู่โรงพยาบาลศิริราช
อื
แบบหมอพวกหมอเด็กค่ะอาจารย์
ม อืม
เสร็จแล้วพอไปปุ๊บเขาบอกว่าอุ้ยบุญรอดนี่ไม่ธรรมดานะท้องอ่ะแข็งแล้วแล้วในท้องเหมือนกับว่ามีสิ่งพิเศษอยู่ในท้องด้วย
อืม
เขาเขียนจดหมายส่งตัวเลยค่ะ
อืม อืม
ไปพบด่วนเลยก็ไปตั้งแต่วันนั้น
เป็นเคสที่ค่อนข้าง ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาแต่เราไม่ได้เป็นคนชาวบ้านเราไม่รู้ไงคะ
อืม
ก็ก็ส่งตัวไปแล้วก็ไปยื่นที่โรงพยาบาลตั้งแต่วันนั้นสามเดือนกว่าอายุจนกระทั่งเข้าออกเข้าออกโรงพยาบาลรักษามะเร็งผ่าตัดอะไรแต่อะไรอู้ตามขั้นตอนค่ะหนึ่งปีเลย
ค่ะ อืม
หนึ่งปีเต็มบุญรอดอยู่โรงพยาบาลหนึ่งปีเต็ม
ภาพที่เห็นเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
โอ้โหมันแบบมันคนเป็นแม่เนาะลูกอ่ะ
อืม
ผ่าตัดครั้งที่หนึ่งไม่เท่าไหร่อาจารย์แบบธรรมดาครั้งที่สองเนี่ยเป็นอะไรที่แบบทรมานแม่มากเลยเพราะว่าด้วยน้ำหนักตัวบุญรอดก็น้อย
อืม อืม
ผ่าตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่ให้เด็ก น้ำอะไรไม่ได้เลยตอนนั้นรู้สึกจะ เจ็ดแปดเดือนแล้วมั้งคะเจ็ดเดือนแล้วมั้งผ่าตัดครั้งที่สองเนี่ยเนาะประมาณนั้นนะจำไม่ค่อยได้มันนานแล้วอาจารย์
อื มอืม ค่ะ
ก็ แม่ก็ไปดูในห้องแบบพักฟื้น ไอ ซี ยู เด็กอะ
อืม
บุญรอดอะโอ้โหเลือดเต็มท้องเลยอาจารย์ผ้าก๊อซตัวเขาเล็กมากแล้วผ้าก๊อซคาดแม่ไปอุ้มบุญรอดกับยายบุญรอดโอ้โหเลือดเต็มเลยแบบแม่นะนึกว่าเอ๊ะแล้วบุญรอดเขาจะรอดไหมเนี่ยเป็นแบบนี้ไม่น่ารอดแล้วล่ะ
อืม
เพราะมันเป็นอะไรที่แบบติดตามาเลยอาจารย์
อืม ตอนนั้นคุณแม่อายุประมาณเท่าไรนะคะที่เจอเหตุการณ์
ประมาณก็เกือบสาม
สามสิบกว่าอ่ะสามสิบ
สาม สามสิบต้นๆมั้งคะอาจารย์สามสิบต้นๆเพราะตอนนี้
ห้า
อืม
บุญรอดบุญรอดสามสิบเอ็ดแม่ก็
หกสิบสอง
หกสิบสาม
อืมประมาณสามสิบ
หกสิบสี่ประมาณนั่นแหละค่ะอาจารย์
อืม ตอนนั้นที่คุณหมอบอกว่าคุณบุญรอดอาจจะมีโอกาสรอดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
อีกแปดสิบไม่รอด
น้อยจัง
โอ้
น้อยใจตอนนี้
<chuckles>
สายไปแล้วบุญรอดแต่แต่รอดมาแล้วค่ะรอดมานั่งตรงนี้ละรอดมาแล้วรอดมาแล้วรอดมาแล้ว
รอดมาแล้วเนาะ คุณแม่บอกตัวเองว่ายังไงอะคะให้เราไปต่อ
คือรอดไม่รอดเราก็ต้องรักษาลูกก่อนอันดับแรกเนอะต้องต้องรักษาก่อนรอดไม่รอดนั่นเป็นอีกเรื่องนึงคือถ้ารอดแล้วแม่ก็ถามหมอต่อนะ
อืม อืม
ถ้ารอด แล้วจะยังไงบุญรอดเนี่ย สมองเพราะอาจารย์เขาเลยบอกว่าคุณแม่ทำใจได้ไหมถ้าบุญรอดรอดไปเนี่ย เอ่อสรีระบุญรอด อาจจะไม่เหมือน คนอื่นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะแต่สมองไม่น่าเกี่ยวแม่ก็เลยบอกหมอว่า
อืม อืม
แม่รับได้ทุกสถานการณ์เลย
อืม
เป็นยังไงก็รับได้เป็นลูกเราอ่ะเขาเกิดมาแล้วเป็นลูกเราอ่ะเราก็ต้องรับผิดชอบไหมเขาเกิดมาแล้วอาจารย์ต้องดูแลเขาคิดแค่แค่อย่างเดียวว่าให้รอดมาก่อนแล้วกันอย่างอื่นให้ว่ากัน
อืม อืม อืม
ให้รอดมาก่อน
เลยเป็นชื่อมา ที่มาของชื่อ
บุญรอดจริงๆตอนนั้นยังไม่ได้ชื่อบุญรอดนะอาจารย์พีคกว่านั้นเพราะบุญรอดคลอดก่อนกำหนดใช่ไหมคะก็ตั้งไปก่อนชื่ออะไรก็ได้ชื่อก๊อตอารีวงศ์ชื่อก๊อต
ค่ะ อืม
แล้วทีนี้พอเวลารักษาหายไปอ่ะแล้วไปพบอาจารย์พบหมอเขาบอกว่าชื่อนี้ไม่น่าเหมาะสมกับบุญรอดแล้วเปลี่ยนเถอะคุณแม่
อืม
เป็นชื่ออะไรก็ได้ที่คุณแม่อยากให้ชื่อบุญอะไรสักอย่างหนึ่งบุญมีบุญมาบุญส่งบุญเสริม แม่บอกบุญรอดดีกว่า
อืม
บุญมันรอดละ
รอดแล้ว
รอดแล้วก็รอดจริงๆ แล้วระหว่างระหว่างอยู่โรงพยาบาลเนี่ยแม่นะเฝ้าบุญรอดตลอดค่ะแล้วก็
อืม
ห้องคนห้องแบบ ที่พิเศษเราไม่มีศักยภาพที่จะแบบว่าอยู่ห้องพิเศษแล้วเราก็อยู่แบบอนาถาเลยอาจารย์
อืม
เตียงคนไข้เตียงเด็กอ่ะก็เป็นเตียงที่แบบโรงพยาบาลทั่วไป แม่น่ะเฝ้าบุญรอดโดยการแบบว่าเอาเก้าอี้มานั่งแล้วก็เอาหัวน่ะ พาดไปอ่ะ
อืม
คุณแม่ต้องขอคุณหมอเฝ้าเพราะว่าเขาไม่ให้เฝ้า แต่แม่ห่วงเลย
อืม
คือคือคือ เด็กที่แบบไม่ได้กินนมแม่ค่ะเขาจะไม่ให้ไม่ให้แม่เฝ้า
อืม ค่ะ
แม่ก็จะไปขอแบบว่าคือเขาจะมีกฎว่าเด็กที่ไม่ทานนมแม่เนี่ยเขาจะไม่ให้แม่เฝ้าแม่ก็จะบอกว่าขออนุญาต
อืม อืม
หมอก็ต้องเป็นคนเซ็นค่ะหมอที่รักษาบุญรอดอ่ะก็จะเป็นคนเซ็นว่าอนุญาตให้เฝ้าก็เฝ้าได้
อืม อืม อืม
โดยการเฝ้าเนี่ยเราก็รับรับผิดชอบลูกด้วยนะคะเฝ้าไม่ได้เฝ้าเฉยๆต้องช่วยเหลือพยาบาลโดยการแบบว่าเปลี่ยนผ้าอ้อมเองเวลาลูกฉี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนว่าเราเฝ้าด้วยเราก็ดูแลลูกด้วยแต่แม่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะแม่ก็ทำได้พยายามเรียนรู้ไปว่าเขาทำให้ลูกเรายังไงเราก็พยายามเหมือนเป็นพยาบาลดูแลลูกไปด้วยเลย
อืม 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 อืม
ฟีดนมแบบมีสายทางจมูกค่ะอาจารย์
อืม
ฟีดนมให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ทำ
อืม เหมือนตอนนั้นจริงๆน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ลำบากมากๆสำหรับคุณแม่ค่ะ อะไรเป็นคำพูดที่คุณแม่บอกตัวเองให้ฮึบสู้ขึ้นมาได้บ่อยๆคะ
คือแม่พยายามคิดไปข้างหน้านะคะคือว่าถ้าเราไม่ดูแลลูกเราให้ดีอ่ะ
อืม อืม
แล้วอนาคตเติบโตขึ้นไปอ่ะลูกเราอ่ะ จะทำยังไงถ้าในเมื่อวันหนึ่งเราไม่อยู่แล้วเพราะมันต้องมีวันนั้นแน่นอนใจคะ
อืม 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 อืม
ไม่เขาก็เราต้องจากกันก่อนแน่นอนแต่ว่าในกรณีที่แม่ตายก่อนจากกับจากไปก่อนเนี่ยบุญรอดน่ะจะยืนอยู่ยังไงจะทำยังไงกับตัวเองในเมื่อตัวเองอ่ะ ไม่เหมือนคนอื่น
อืม
แล้วยิ่งโตขึ้นมาบุญรอดยิ่งเป็น แอล จี บี ที คิว อีกมันมันมันบนบกพร่องทางด้านร่างกายไปแล้วแล้วก็มี แอล จี บี ที คิว เพิ่มเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตของเขาเนี่ย มันต้องยากกว่าคนอื่นแม่ก็พยายามคิดว่าเออ ทำให้ดีที่สุดอะอาจารย์ทำให้ดีที่สุดให้ความรักความเอาใจใส่ดูแลเขา
อืม
อะไรที่แม่ทำได้แม่ก็ทำทำหมดทุกอย่าง
อืม
อาบน้ำแต่งตัวให้บุญรอดจนบุญรอดนี่เกือบเข้ามหาวิทยาลัยมั้ง
<laughs>
แต่คุณแม่ฝึกนะครับฝึกให้แบบ
ให้ช่วยตัวเอง
ให้ทำได้
ฝึกฝึกช่วยตัวเองให้ได้ด้วย
อืม
ก็พยายามบอกว่าต้องยืนให้ได้ด้วยตัวเองนะแม่ไม่อยู่บุญรอดบุญรอดตลอดนะ
อืม
ต้องยืนได้ด้วยตัวเองต้องมีต้องเรียนหนังสือต้องมีอาชีพทำอะไรก็ได้ที่มันแบบมีรายได้แล้วเลี้ยงตัวเองได้ไม่ต้องเป็นภาระสังคมไม่เป็นภาระคนรอบข้างหนูทำอะไรก็ได้ลูก
เมื่อสักครู่ตอนที่คุณแม่เล่าเรื่องตอนดูแลคุณบุญรอดตอนแรกเกิดอะค่ะจะสังเกตแอบเห็นมีน้ำตาเล็กๆนิดนึงเนาะมันเกิดความรู้สึกอะไรขึ้นเหรอคะตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ คือเหมือนกับว่านึกไปย้อนหลังไปแล้วมันคิดว่าตัวเองทีมน้อยใจเหมือนกันนะว่าคนอื่นน่ะทำไมเขาไม่เห็นแบบมีเหมือนเราอะไรเงี้ยไม่ลำบากเหมือนเรา
อืม อืม
ทำไมต้องเป็นครอบครัวเราเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็ไม่ได้แบบว่า เอ้ยรู้สึกเสียใจว่า ชีวิตมันอาภัพหรือว่ามันโชคชะตาเรามัน ไม่เหมือนคนอื่นเราก็พยายามคิดในทางบวกเอาศาสนาเข้ามาเป็นที่พึ่งทางใจเราว่า เอาน่ะถ้าเราเป็นแม่ลูกกันหรือว่าโชคชะตาเราต้องไปด้วยกันแม่ลูกกันเนี่ยมันต้องรอดอ่ะ ยิ่งยิ่งยิ่งเลี้ยงเข้าไปเลี้ยงเข้าไปเนี่ยเห็นความเจริญเติบโตของบุญรอดเนี่ยแม่มีกำลังใจเนาะ
อืม
แม่ไม่ได้คิดที่ย้อนหลังมานี่แม่ไม่ได้คิดเลยว่าการที่เรามีลูกแบบนี้ทำให้เราไม่เหมือนคนอื่นไม่คิดแล้วตอนนี้คิดว่าเราโชคดีด้วยซ้ำที่มีลูกแบบนี้ทำให้เรามีความสุขไปด้วยเขาไม่ได้เป็นแค่ลูกเราเป็นเพื่อนเราเป็นอะไรให้เราอย่างนี้อาจารย์
อืม ซึ่งตอนนี้คุณบุญรอดก็เป็นยูทูบเบอร์เป็น content creator นะคะที่มีคนติดตามเป็นแสนคนซึ่งแน่นอนคุณแม่รู้สึกว่าโหโชคดีจังที่มีลูกคนนี้รู้สึกชีวิตดีขึ้นทีนี้
ค่ะ
ตอนที่คุณบุญรอดอายุ หนึ่งถึงสอง ขวบมันเป็นตอนที่เรายังไม่เห็นภาพนี้อะค่ะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วมันมีความรู้สึกน้อยใจที่คุณแม่บอกเนาะแบบเออทำไมเกิดขึ้นกับเรา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เกดคิดว่าหลายๆท่านที่มีญาติหรือมีคนรักเป็นผู้ป่วยค่ะก็คงจะเกิดความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันแหละ
ค่ะ
คุณแม่อยากจะบอกอะไรกับตัวเองในวัย สามสิบ ตอนนั้นถ้าเราย้อนกลับไปตอนนี้
<laughs> ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นนะจริงๆแม่แม่คิดอยู่ทุกวันเลยว่าถ้าเราดูอย่างเงี้ยเราจะทำให้ดีกว่านี้อีกที่เราทำไปอ่ะมันไม่ดีเท่าที่ควรด้วยซ้ำเช่นเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า สมัยก่อนน่ะการศึกษามันก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้คนพิการหรือว่า
อืม
เด็กที่ไม่มีความพร้อมเรื่อง บุคลิกภาพหรือเรื่องการเรื่องสมองอะไรเงี้ยบุญรอดอ่ะหาที่เรียนยากเพราะว่าโรงเรียนน่ะเขาก็ไม่มีอุปคลากรที่จะแบบมา support ลูกเราแล้วเราก็ไม่มี ศักยภาพเรื่องเงินที่จะให้ลูกเราอ่ะไปเรียนที่มันมีพร้อมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปคู่กันนะอาจารย์คู่ว่า มันมีทั้งสองอย่างมาพอดีกันที่โรงเรียนไหนเขารับลูกเราแล้ว ไม่เกินขีดความสามารถที่เราจะส่งให้ลูกเราไปเรียนได้
อื กลับมาถามคุณบุญรอดนิดนึงบ้าง <laughs> คุณแม่เล่าเรื่องช่วงที่แรกเกิดใหม่ๆเนาะที่ค่อนค่อนข้างหนักทีเดียวค่ะ คุณบุญรอดพอจะทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้างไหมคะ
ทราบผมแม่เล่าให้ฟังครับใช่แม่ก็แบบเล่าแบบว่า
อืม
แม่เจออะไรมาบ้างแล้วแม่ผ่านไปยังไงให้ได้
อืม แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
รู้สึกว่าแบบแม่สู้ สู้มากๆเพราะ
อืม
เหมือนปัจจัยมันก็ไม่ได้เอื้อมมาให้แม่สู้ขนาดนี้ครับ
อืม
ด้วยแบบฐานะทางบ้าน
อืม
ด้วย สิ่งแวดล้อมต่างๆมันไม่ได้แบบเอื้อมมาให้แม่แบบดูแลเราดีเท่าที่ควรแต่แม่ก็สู้เพื่อแบบเพื่อเราหายป่วยได้เลยนะครับ
อืมอืม อยากบอกอะไรคุณแม่คะตอนนี้เท่าที่ฟังคุณแม่เล่ามาถึงตอนนี้
ก็ ขอบคุณแบบทั้ง ทั้งป้าทั้งแม่ทั้งคนในครอบครัวที่แบบที่ support เราเนาะ
อืม
นึกไม่ออกว่าถ้าอยู่ในครอบครัวอื่นจะเป็นยังไง
อืม
ลูกอะลูกลูก อ่ะ เอาไป
เนี่ยนึกภาพไม่ออกเลยว่าถ้าอยู่ครอบครัวอื่นจะดูแลที่เราได้ดีขนาดนี้ไหมเลย
บุญรอดอาจจะดีกว่าก็ได้นะเขาอาจจะดูดีกว่าแม่ก็ได้นะครอบครัวอื่นน่ะ
ตอนนี้เออแบบมันมันดีมากแล้วครับ
อืมจริงคุณแม่บอกว่าถ้าย้อนกลับไปอยากดูแลให้ดีขึ้นไปอีกคุณบุญรอดบอกว่าดีแล้วดีอยู่แล้ว
อืมใช่
คือตั้งแต่โตมาเราไม่เคยรู้สึกว่าเราแบบขาดอะไรเลย
แล้วคุณแม่น่ะจะพยายามมองมองบุญรอดว่าบุญรอดอ่ะขาดอะไรแล้วพยายามหาสิ่งที่บุญรอดขาดไปมาเติมให้บุญรอด
อืม เช่นยังไงบ้างคะ
เช่น สมมุติว่าบุญรอดเอาง่ายๆแล้วบุญรอดกินข้าวเองไม่ได้บุญรอดติดกระดุมเองไม่ได้จริงๆแม่ก็สอนเขาก็ทำเองแม่จะพยายามเข้าไป support ทุกเรื่องเลยป้อนข้าวตั้งแต่นั่งรถจากบ้านไปถึงโรงเรียนพาไปเข้าห้องน้ำทำให้เสร็จเรียบร้อยเพื่อไปโรงเรียนบุญรอดได้ต้องทำเองทำให้หมดเลย
อืม
หรือบุญรอดอยากไปไหนอยากสมมติบุญรอดอยากไปซื้ออะไร
อืม
เป็นห่วงไงฮะแบบว่ากลัวขึ้นรถขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไปพาไปดีกว่า
อืม
มันจะได้แบบปลอดภัยอ่ะอาจารย์ก็
อืม
มันแม่เป็นแม่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแหละอาจารย์จนถึงที่บุญรอดสามสิบเอ็ดการปฏิบัติของแม่กับป๊าก็ไม่ได้แบบ
อืม อืม
น้อยกว่าที่บุญรอดเล็กๆเลยนะฮะก็ยังทำไงก็ยังทำอย่างนั้นอยู่เรื่องการกินเนี่ยอาจารย์เขาเขาพยายามบอกแม่ว่าไม่ต้องห่วงหรอกแม่หาหนูหากินเองได้
อืม
เขาหากินเองได้แต่แม่นะก็ต้องหาทุกวันเหมือนเดิม
อืม
ด้วยความเป็นแม่เนอะ เขายังไม่มีลูกเขายังไม่รู้ <laughs> ด้วยความเป็นแม่
นิยามความเป็นแม่ความแม่เนี่ยค่ะคุณแม่นึกถึงอะไรบ้างคะ
แม่ในนี่ความคิดแม่นะความคนอื่นอาจจะไม่ได้คิดเหมือนแม่ก็ได้
อืม
ความเป็นแม่เป็นทุกอย่างของของลูกอ่ะลูกต้องการอะไรต้องทำให้ได้หมดอ่ะไม่ว่าทำได้หรือไม่ได้อ่ะ สมัยเรียนบุญรอดบุญรอดเขียนหนังสือไม่ได้แม่ก็ต้องเป็นเป็นมือเป็นมือให้บุญรอดอีกมือนึงช่วยจดช่วยทำการบ้าน
อืม
เสื้อผ้าก็ต้อง ทุกอย่างหมดถุงเท้ารองถุงเท้าถุงเท้านะกางเกงในทุกอย่างทำให้หมดเพราะบุญรอดทำแล้วมันมันมีอุปสรรคสำหรับตัวเขาอะค่ะอย่างเช่นนั่งนั่งซักกางเกงในสมัยอยู่หออย่างเงี้ยนั่งซักกางเกงในเนี่ยบุญรอดจะนั่งแบบไม่ได้ยองๆเขาก็จะต้องหงายท้องจะเวลานั่งขามันจะตึงเขาจะหงายท้องไปห้องนงห้องน้ำขัดก็ไม่ได้งอกแงกงอกแงกแม่ก็ทำให้หมด
อืม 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 อืมอืมอืม
ทำทุกอย่าง
อืม
แม่ทำได้ทุกอย่าง
แม่เป็นทุกอย่าง
แม่เป็นทุกอย่างให้ลูก
เข้าใจแล้วคำว่านักสู้เป็นยังไง
คือถ้าถ้าเกิดว่าสมมติแม่ที่มีลูกที่แบบว่า ปกติทั่วไปที่ไม่มีความบกพร่องเหมือนบุญรอดอาจจะต้องไม่ต้องทำเหมือนบุญรอดก็ได้
อืม
เอาเฉพาะที่จำเป็นที่เราต้องจำเป็นต้องช่วยเขาจริงๆแต่บุญรอดมันมีสิ่งพิเศษอยู่ในตัวทำไม่ได้เราก็ต้องไป support เขาอาจจะมากเกินไปอาจารย์
ชอบคำเวลาคุณแม่ใช้คำว่าสิ่งพิเศษเนาะมันดูแบบเออพิเศษจริงๆอืม
ค่ะ พิเศษจริงๆเพราะว่า บางทีมันพูดว่าพิการมันก็จะเป็นคำแรงไปเนาะอาจารย์ใช้คำว่าพิเศษดีกว่ามันจะดูแบบเบาหน่อย
อืม อืม
ลูกเราเป็นเด็กพิเศษไป
แล้วก็
พิเศษซะทุกเรื่อง
<laughs> คุณบุญรอดล่ะคะถ้าเกิดให้นิยามคำว่าแม่ เราจะนึกถึงคำว่าอะไรประมาณไหนบ้าง
คำว่าแม่เหรอ
อืม
นักสู้
โอ้โห
เขาสู้จริงๆอะสู้แบบสู้ทุกอย่างเลย
อืม
สู้กับคนรอดแล้วก็สู้กับคนรอบข้างสู้กับสังคม
อืม
ที่มองเราอะไรอย่างเงี้ย
เราเห็นว่าคุณแม่คุณแม่สู้อะไรบ้างคะ
เรื่องแบบ อาจารย์คะยิ่งไปข้างนอกนะสังคมเมื่อก่อนนะไม่เหมือนสมัยนี้เขาไม่ได้เปิดกว้าง
อืม อืม อืม
สำหรับเด็กที่แบบมีความบกพร่องด้านร่างกายหรือว่าเรื่องเรื่องสมองอะไรเงี้ยเวลาบุญรอดไปเดินไปเดินตามห้างหรือไปเดินตาม สังคมภายนอกเนี่ยเขาจะมองดูบุญรอดคล้ายๆตัวประหลาดเลยนะคะอาจารย์มองจนแบบเอ๊ะ จนแม่เนี่ยทำไมต้องมองแบบนี้เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะเออหนึ่งเขาอาจจะไม่รู้บุญรอดเป็นอะไรหรือสองมองแบบว่าเอ๊ะทำไมคุณต้องเดินแบบนั้นด้วยวะด้วยเขาเขาไม่รู้หรือเปล่าหรือยังไง
อืม เหมือนเดินไม่ค่อย
เมื่อก่อนบุญรอดเดินเมื่อก่อนบุญรอดไม่อย่างนี้ค่ะอาจารย์เมื่อก่อนเดินหนักกว่านี้เยอะ
ยังไม่ปกติ
อืม
เดินเท้าเขย่งส้นไม่ถึงพื้นแล้วก็
อ๋อ
โอ้มาเดินดีตอนม.ปลายแล้วเพราะไปใส่เสื้อเกราะ
อืม
เสื้อเกราะดามไม่ให้ไหลเอียงต้องกางแขนคนห้องแบบมองสงสัยอะค่ะ
อืม
เราก็เป็นแม่เรารับไม่ได้หรอกใครมามองลูกเราด้วยสายตาแบบนั้นน่ะ
อืมอืม
เรารับไม่ได้หรอกอาจารย์เราก็ บางทีแม่ มองจนกระทั่งเขาเดินรับไปว่าทำไมเขามองลูกฉันแบบนี้วะ
คือเขามองมาเรามองกลับ
มองกลับเราไม่พูดเรามองกลับ
อ๋อ
ด้วยสายตานี่แหละเขามองสายตาเราก็มองมองเหมือนกันแต่บุญรอดอะเขาจะพยายามดึงแม่ไปเถอะแบบไม่ต้องไปมองอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บุญรอดยอมแต่แม่ไม่ยอม
อืมสู้กับสายตาสังคมเนาะ
ใช่จนกระทั่งอยู่นี้นะเวลาบุญรอดไลฟ์หรือว่าบุญรอดพูดติ๊กเล่น TikTok อะไรอย่างเงี้ยมีคนเข้ามาคอมเมนต์นะ
อืม อืม
แม่บอกไม่ชอบก็ออกไปไม่ต้องมาดูคุณไม่ชอบคุณไม่ต้องมาดูแต่เดี๋ยวนี้ดีมี
อืม
เอฟ ซี แบบช่วยกัน เป็นไม้กันหมาให้ด้วยช่วยแบบว่าช่วยตอบโต้ให้ด้วยแม่ไม่ยอมถ้าใครแบบว่า
ป้องเรา
เออติเพื่อก่อเรารับได้เราโอเคแต่ไม่ใช่มาแบบ มาพูดจี้จุดคนที่แบบมีปมด้อยอยู่แล้วแล้วคนที่แบบจิตใจเข้มเข้มแข็งเนี่ยอาจารย์เขาเขารับได้คำพูดคุณน่ะ
อืม อืมอืมอืม
แต่ถ้าคำพูดคุณน่ะไปรับไอ้เด็กที่มันแบบอ่อนไหวอ่อนแอมันรับไม่ได้หรอกคำพูดแรงๆอ่ะ
อืม
มันเก็บไปคิด
อืม
มันทำร้ายตัวมันเองมันยืนไม่ได้ในสังคม เมาเหรออะไรติดคอไปพูดไม่ชัดเลยยังมาทำมันแบบ
โอ้
สารพัดเลยอ่ะบุญรอดพยายามไม่อ่านมองผ่านแม่เนี่ยแหละ
แม่ทำยังไงคะ
แม่ตอบกลับเลย แม่ตอบกลับเลยสู้
สู้มากสู้อีกแล้ว
แม่ตอบกลับเลยแม่ไม่ยอม
อืม ระหว่างที่ดูแลยังมีโมเมนต์น้อยใจหรือหงุดหงิดบ้างไหมคะ
โอ้ตอนนี้มีความสุข <laughs> ไม่
โอ้ย
ไม่น้อยใจแล้วตอนนี้ไม่ตอนนี้ไม่น้อยใจแล้วอาจารย์เป็นความสุขของเราด้วยซ้ำที่แบบได้ดูแลลูกได้ช่วยลูกเออ
ความสุขของคุณแม่หน้าตาเป็นยังไงอะคะ
แบบเนี้ย
โอ้ย
<laughs> ความสุขความสุขก็แบบคือแม่เป็นคนไม่ค่อยแสดงออกนะ
อืม
แม่ก็เฉยๆ
อืม
ก็แบบว่า ถ้ามีความทุกข์ก็เหมือนความสุขบุญรอดไม่รู้หรอกว่าแม่ทุกข์หรือแม่สุขเพราะแม่ไม่ได้เป็นคนแบบว่ามีโมเมนต์ที่ไปกอดไปหอมอะไรไม่ใช่
อืม อืม
ไม่มี
อืม
บุญรอดน่าจะรู้แหละการกระทำมันบ่งบอกอยู่แล้ว
อืม
อืมนั่นแหละอาจารย์
ของคุณบุญรอดเคยเห็นแม่ร้องไห้ไหม
แต่ว่าเวลาแบบเล่าเรื่องหมด
อ่า
เรื่องอื่นแม่จะไม่ร้องครับ
อืมเวลาอยู่ในชีวิตประจำวันเราก็ไม่ร้องไม่ดู
ใช่ แต่เราเวลาแบบเวลาเล่าเรื่องว่าแบบบุญรอดเติบโตมายังไงแบบตอนเราเพราะว่า เขาน่าจะภูมิใจแหละที่แบบที่เลี้ยงลูกให้โตได้เลย
อืมอืม
ที่รอดมาได้ด้วย
ใช่ไหมเวลา
แล้วก็มีนี่ด้วยมีความสามารถด้วยพิเศษมีสิ่งพิเศษมาด้วย
อืม
คือแม่คิดอย่างนี้อีกอย่างอาจารย์คะ สิ่งแวดล้อมหรือว่าธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย
อืม
มันขาดสิ่งหนึ่งไปเขาต้องมีสิ่งหนึ่งมาทดแทนให้
ค่ะ อืม
บุญรอดเนี่ย ร่างกายไม่สมบูรณ์เอ่อเป็นโรคเป็นโรคร้ายเพราะฉะนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรธรรมชาติเนี่ยเขาต้องมีสิ่งทดแทนมาให้บุญรอดน่ะมีสิ่งพิเศษที่คนอื่นอาจจะไม่มีเหมือนเขาก็ได้แม่คิดอย่างนี้
อืม อืมเวลาเกิดอะไรบางอย่างแล้วก็มันก็จะมีอะไรบางอย่างมาทดแทนเราแหละ
อ่ะใช่ค่ะใช่ใช่ฉันใช่ค่ะใช่
นั่นคือความเชื่อของคุณแม่นะ
ความเชื่อของแม่อันนี้ใครไม่เชื่อไม่ผิด
ความสุขของคุณบุญรอดบ้างหน้าตาเป็นยังไง
ณตอนนี้ใช่ไหมครับ
อืม
คือการได้อยู่กับที่บ้าน
อืม
ได้ดูแลแบบป้ากับแม่พาไปเที่ยวพาไปกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เห็นเขามีความสุขก็โอเคแหละ
อืม
ไม่ไปบังคับนะอาจารย์ ไม่ไปบังคับ
หมายถึงถ้าคุณแม่ไม่ไปคุณบุญรอดจะบังคับ
ใช่
ใช่เพราะรู้สึกว่าแบบ ที่ผ่านมาเขาดูแลเราแบบมาเยอะมากแล้ว
อืม
ต้องแบบต้องดูแลเขากลับแหละเป็นการทดแทนกัน
อืมเหมือนดูแลกันละกันเนาะต่อจากนี้ก็เป็นคุณบุญแลคุณบุญรอดดูแลคุณ
ค่ะ ว่าค่ะ
ใช่ครับ
แม่
ค่ะเขาบอกว่าไปเถอะแม่ตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยแม่แก่ไปไม่ได้ก็ ก็ไม่มีโอกาสได้ไปเดินไปไหนได้ก็ไปเถอะ
ในทริปครอบครัวนี้สนุกมากแล้วก็เต็มไปด้วยความสุขและความรักแน่นอนว่าระหว่างทางอาจจะมีภูเขาลูกใหญ่บ้างอะไรเป็น next trip คะทริปถัดไปหรือ journey ถัดไปเราอยากเห็นทริปเราเป็นยังไงบ้างคุณบุญรอดก่อน
อันนี้เริ่มไม่เคยแบบหวังไม่เคยมองอนาคตไปไกลเพราะรู้สึกว่า
อืม
ถ้าเราคาดหวังกับอนาคตไปแบบไหนเราไม่ได้อย่างนั้นนะเราเป็นที่แบบที่จะเสียใจแล้วก็หน่อย
อืม อืมอืม
ก็เลยแค่แบบมองแค่วันนี้กับพรุ่งนี้ว่าทำอะไรต่อแล้วมีความสุข ถามว่ามีแบบมีมองฟุ้งๆไหมก็มีแต่แบบไม่ได้จริงใจกับมันว่าต้องเป็นแบบนี้นะเพราะรู้สึกว่าถ้าทำไม่ได้ปุ๊บเราเองก็จะแบบเสียใจด้วยก็เลยไม่กล้าที่จะแบบมองไปไกลๆมากขนาดนั้นครับอืม
อืม คุณแม่ล่ะคะทริปของคุณแม่ทริปครอบครัว มองไว้ยังไงบ้างเนี่ย
ทริปนี้ยังไม่จบท่องเที่ยวยังไม่จบ
อ่า
มันจะไปคาดหวังบุญรอดพูดนะถูกเลยค่ะเพราะว่าจะไปหวังอะไรข้างหน้าที่มัน
อืม
เกินความจริงอะเกิดผิดหวังขึ้นมาไม่สนุกอย่างที่เราคิด
อืม อืม
นอยไหมอาจารย์นอยเนาะอย่าไปคิดเยอะคนเราอะอยู่ไปวันๆวันนี้ดีที่สุด
อืม
พรุ่งนี้เราตื่นมาหายใจอยู่โอเครอดสู้ต่อไปลูกอืม
เดี๋ยวว่ามีคุณพ่อแม่หลายคนยิ่งยุคปัจจุบันนะมีลูกคนเดียวเยอะขึ้นคุณพ่อแม่หูจะรักจะห่วงลูกมากๆแบบพยายามจนถึงขั้นอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
control
ค่ะ
หลายๆอย่างในชีวิตคุณแม่ทำยังไงให้ห่วงตัวเองลดลงอะคะ
ห่วงตัวเองลดลงเหรอคะ
เหมือนความห่วงของคุณแม่ลดลง
อ๋ออาจารย์คะต้องคิดอย่างนี้ค่ะคนเราอ่ะ
อืม
มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะอย่าไปแบบ
อืม
เชื่อมั่นในสิ่งที่เราเชื่อมาตลอดเวลามันไม่ใช่แล้ว เมื่อก่อนแม่เชื่อว่า ลูกต้องเชื่อฟังแม่ตลอดเวลาต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ชี้ไม่ได้เราต้องเปลี่ยนไปตามสถานการณ์อาจารย์เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงทั้งตัวเราเองเปลี่ยนแปลงทั้งลูกด้วยให้เขาเดินตามเดินไปชีวิตของเขาเราอ่ะเป็นแม่
อืม อืม
กำหนดชีวิตลูกไม่ได้เราให้กำเนิดเขาได้แต่เรากำหนดชีวิตเขาไม่ได้
อืม
ให้เขาเลือกทางเดินของเขาเองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องห่วงตัวเรามากกว่าห่วงลูกด้วยซ้ำเดี๋ยวนี้
คุณบุญรอดนะมีเรื่องอะไรห่วงคุณแม่อยู่ไหม
สุขภาพครับ
อืม
นั่นแหละก็ให้ดูแลเขานะครับแม่ดูแลตัวเองเก่งคือรู้ว่าแบบต้องปฏิบัติตัวยังไงให้เหมาะกับวัยตัวเองคือก็ออกกำลังกาย
อืม อืม
แล้วก็เลือกกิน คุณแม่เลือกกินมากแบบไม่กินเลยที่แบบหมอสั่งก็คือไม่กินเลย
อืม โอ
ก็เคร่งมากๆเลยแบบบางทีบอกแม่ไม่ต้องเคร่งก็ได้แบบกินมาก
้
อย่างเช่นอาหารทะเลเนาะ
ก็ได้
เคร่งไป
อาหารทะเลพ่อบอกแม่โอ้แม่ไม่ได้กินแบบเดือนละสามครั้งแม่ไม่กินเนี่ยสั่งมาให้กินไม่กินโกรธนะคะ
เออ โอ
แม่กิน้ก็รอดแม่ไม่เข้าใจแม่เลยนะกินแล้วเดี๋ยวหมอให้กินยาฉันไม่อยากกินยา
ปกติเขามีแต่ลูกห้ามแม่กินเนาะ
เขากลัวเขากลัวกินยาอะไรอย่างเงี้ย
โอ
เพราะว่ากินยาแล้วไอ้สิ่งที่ตามมาหมอบอกว่ามันมีหลายอย่างใช่ไหมคะเอฟเฟกต์อย่างเช่นกินไตไม่ดีไอ้นี่
้ อืม
เราก็ตัดปัญหาไปเราไม่กินก็ได้เรากินอาหารน้อยๆเลย
อืม อืม
อืมชอบว่าบุญรอดอ่ะ
ชอบบังคับให้แบบให้ไปกินให้เที่ยวเขาไม่ค่อยไปไหนเลย
ตอนนี้คุณแม่แม่ที่กำลังดูอย่างอิจฉามากนะคะ <laughs> ทำยังไงให้ลูกเราบังคับให้เราทานอะไรอร่อยๆพาไปเที่ยวขนาด
มันอย่าอย่าไปอิจฉาเลยค่ะเพราะว่าเอ่อทางบ้านอะไรนะเขาเรียกอะไรสถานะสังคมไม่เหมือนกันความเป็นอยู่ไม่เหมือนกันพื้นฐานครอบครัวมาไม่เหมือนกันก็เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์อย่าไปแบบไปฟิกว่าต้องอย่างนี้ต้องลูกแบบนี้ต้องอย่างนี้ไม่ต้องค่ะอาจารย์เอาตาม
อืม
เอาตามที่แบบว่าครอบครัวเราอ่ะมันทำแล้วมีความสุขอ่ะพอค่ะอย่าไปต้องตามคนอื่นเขามันเป็นทุกข์เออครอบครัวนั้นก็ไปเที่ยวกันต่างประเทศพ่อแม่ลูกไม่ได้บุญรอดไปแม่ต้องไปอย่าไปตามเขา
อืม หนึ่งประโยคที่เรานึกถึงตอนนี้หรือสิ่งที่เราเห็นจากกันและกันก็ได้นะคะ อะไรก็ได้เลยเป็นความรู้สึกก็ได้สักหนึ่งประโยค ทั้งคู่จะนึกถึงประโยคอะไรคุณบุญรอด
แม่ก็เหรอ
อืม
ซุปเปอร์มัม
โอ้โหลูก
โอ
สำห้รับบุญรอดใช่ไหมแต่คนอื่นอาจจะไม่ใช่
แต่มันรอดใช่เพราะว่า
อืม
เป็นซุปเปอร์มัมจริงๆทุกอย่างดี
อืม
คำเดียวซุปเปอร์มัม
นี่แต่ละคำที่ออกมานะคะนักสู้นะคะซุปเปอร์มัมนะ
ใช่
คุณแม่นะหนึ่งประโยคสำหรับความรู้สึกตอนนี้
อืม ความรู้สึกตอนนี้แม่แบบมีความสุขกับการใช้ชีวิตอยู่กับบุญรอดอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เห็นเขาเห็นเขามีความสุขแม่มีความสุขไปด้วย
อืม
ทุกๆวันที่บุญรอดตื่นมาแล้วบุญรอดแม่หวัดดี morning โอเคลูกมากินข้าวมีความสุขแล้วอาจารย์
อืม
ได้ดูแลเขาเออได้ลอง บางทีอะน้อยน้อยด้วยซ้ำอะไรวะทำกับข้าวให้กินกินแค่นี้ ไม่กินไม่สมที่เราทำให้กินเลยโอ้ยกินดินึกถึงความรู้สึกคนกินบ้างบุญรอด แม่จะบอกว่านึกถึงความรู้สึกแม่บ้าง
อ๋อ
นั่นแหละค่ะ
ขอบ
มีความสุขค่ะอยู่กับบุญรอดแล้วมีความสุขเขาเหมือนกับว่าตัวบุญรอดเนี่ย มีมีไออุ่นทำให้แม่อยากแบบไปอยู่ใกล้ๆบุญรอดคุยกันเล่นกันแต่เขาไม่รู้หรอกเขาจะชอบตีตัวออกห่างเนี่ยเขาเริ่มออกห่างแล้ว อยากให้เป็นแบบสตาฟไว้อาจารย์ไม่ต้องไปแบบโตอ่ะ
นี่เรามีการงอนออกอากาศนะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะ
และเรื่องราวทริปท่องเที่ยวของครอบครัวอารีย์วงษ์ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ความน่ารัก และความรักในครั้งนี้ยังไม่จบ ติดตาม next trip ของคุณบุญรอดได้ในวันพรุ่งนี้ Made My Day วันนี้ดีที่สุด